สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันในเกม World of Warships blitz กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะกลับมา เป็นแคมเปญพิเศษนะครับ ก็คือผมจะรีวิวในส่วนของเรือที่WG ได้ทำการแจกในช่วงนี้นะครับ ก็คือทาง Wargaming เนี่ยหรือ WG เนี่ยได้ทำการแจกเรือพรีเมียมฟรีถาวรนะครับจำนวน 1 ลำก็คือลำนี้นะครับ WestVirigia ซึ่งจะเป็นแคมเปญที่แจกให้กับเฉพาะคนที่ไม่ได้เล่นนานเกิน 1 เดือน หรือประมาณ 4 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นเกมนี้ก็คือจะได้เรือลำนี้มาฟรีๆเลยนะครับ พร้อมกับบัญชีพรีเมียมอีก 14 วัน แล้วก็เป็นในส่วนของทองนะครับอีก 500 แล้วก็เป็นในส่วนของ ยุทธปัจจัยพรีเมียมตัวเนี้ยครับเนี่ยไอตัวยุทธปัจจัยพรีเมียมตัวเนี้ยสองอันเนี้ยฟรีอีก 10 อันนะครับ นั่นเอง นะครับ ก็จะแจกฟรีให้เลย มันจะเป็นหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้นะครับ เขาก็จะแจกลำนี้ขึ้นมา ทีนี้พอดีว่าพอช่วงนี้พอดีว่าเรือมันกลับมาแจกแล้วเรือลำนี้มันกลายว่าลำนี้มันเต็มทะเลไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยจะมารีวิวการเล่นเรือลำนี้เลยละกัน พอดีว่าเห็นว่าในช่วงนี้ เรือคนกลับมาเล่นลำนี้เยอะขึ้นนะครับ คนกลับมาเล่นลำนี้เยอะขึ้น ก็เดี๋ยวจะรีวิวคร่าวๆนะครับคือลำนี้มาดูในส่วนของข้อมูลเรือนะครับ คือลำนี้หลักๆตัวเรือมันเนี่ยถามเมื่อก่อนเนี่ยก่อนตอนที่ยังไม่มีโลมานะครับ ตอนที่ยังไม่มีโลมาเนี่ยลำนี้ถือว่าเกาะกันตอเนี่ย เป็นรองแค่ยามาโตะนะครับเนี่ยเกาะกันตออยู่ประมาณ 27% นะครับ แล้วก็ Citadel ก็ค่อนข้างถือว่ากันได้ใช้ได้พอสมควรเลยครับ การน้ำกันไฟถือว่าสูงนะสำหรับสายสาระคือการน้ำกันไฟพวกโอกาสติดเนี่ยมันสูงอยู่แล้วนะครับ สำหรับเรื่องความเร็วเนื่องด้วยว่ามันเป็นเรือประจำบานชั้นเดียวกันกับโคโลราโดในสายวิจัยนะครับ เพราะฉะนั้นเรือมันก็จะไม่เร็ว เรือมันก็จะวิ่งได้แค่ประมาณ21ประมาณ20ถึง21 นอตนะครับ แล้วก็เรื่องการเลี้ยวก็ถือว่าไม่ได้เร็วมาก ถือว่าช้านะครับ อืดอืดทุกอย่างเลยนะครับ แต่ทีนี้ การที่มันอืดอ่ะคือมันเกิดจากการที่มันใส่เกราะกันตอไปเยอะเนี่ยแหละครับ มันเรือมันก็เลยทำความเร็วได้ไม่มากด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้ต่อมามาดูในส่วนของปืนหลัก ปืนหลักก็จะเหมือนกับเรือโคโลราโดในสายวิจัยนะครับ ก็คือเป็นปืนหลักขนาด 406มิลลิเมตรนะครับ อัตรา reload 21 วินาที ระยะยิงอันนี้ระยะยิงอยู่ที่ 13.55 นะครับ ก็ถามว่าไกลไหมไกล แต่อาจจะไม่ไกลเท่าญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นไกลกว่าหน่อยนึง damage กระสุน HE อยู่ที่1,100นะ1,093นะครับ โอกาสติดไฟ13% AP อยู่ที่1,700นะครับ โอเค อัตราการหมุนป้อมก็คือ6องศา per sec นะครับ หรือ 6 องศา 6 องศาต่อวิ ซึ่งทีนี้คือผมอัพไว้ คือถ้าไม่อัพมันจะน้อยกว่านี้อีก นะครับ โอเค แล้วก็มีปืนรอง ปืนรองเป็นปืนรอง ปืนรองอันนี้ก็คือเป็นปืนรองแบบป้อมคู่ 12.7 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ปืนรองเนี่ยจะคล้ายๆกับปืนรองของก็คือเป็นปืนหลักแอตแลนตานั่นแหละพูดง่ายๆมันก็คือเป็นปืนหลักแอตแลนตาคือ AM มันก็คือเป็นทั้งปืนรองและเป็นป้อมต่อต้านอากาศยานไปด้วย เพราะฉะนั้นค่า AA มันก็เลยจะสูงมากเห็นไหมครับค่า AA มันจะสูงมาก สตาร์ทตั้ง200กว่าทั้งคู่เลย ทั้งระยะไกลและระยะใกล้ ส่วนค่าพังก็ประมาณนี้นะครับ 11 โล มันก็เป็นปกติของ BB ทีนี้มาดูในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ ทีเนี้ยเนื่องด้วยว่า มันเพิ่ง tier 7เนาะส่วนใหญ่ tier 7อ่ะ tier 7อ่ะผมจะ ไม่เอาระยะอีกส่วนใหญ่คือ BB ผมจะไม่เน้นระยะยิงมาก เนาะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะเน้นเป็นอันนี้เลย เน้นเป็นในส่วนของเรื่องการหมุนป้อมไปเลย 20% เพราะป้อมมันหมุนไม่ได้เร็วมากนะครับผมจะเน้นอันนี้เลยใส่อันนี้ไปเลยอันที่สองผมก็จะเน้นเป็นอันนี้นะครับ เร่งเครื่องไม่ใช้อันนี้ไม่เอานะครับสองอันนี้ไม่เอาเลยเพราะว่าเรือมันช้าแล้วมันเลี้ยวเร็วมันแทบจะไม่เห็นผลอ่ะ มันแทบจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ผมก็จะไม่ค่อยใส่สองอันนี้นะครับ และสุดท้ายคือเป็นการต่อเหมือนเดิมความเร็วเรือไม่ต้องไปเพิ่มนะครับมันไม่กับเลี้ยวเนี่ยไม่ต้องไปเพิ่มช่วยอะไรไม่ได้ แต่ใครถามว่าใครอยากจะทำเป็นสาย AA ไหมผมก็ถามว่าผมแนะนำไหมผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะปกติค่าปกติของเรือลำนี้ค่า AA มันสูงอยู่แล้ว มันสูงเพราะมันสูงกว่าชาวบ้านมากๆแล้วปกติ CV ก็แทบ CV หรือเรือบรรทุกเครื่องบินแทบจะไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับ ผมก็ยังไม่อัพ จะข้ามตรงนั้นไปเลยเพราะว่าถือว่าค่าปกติมันสูงอยู่แล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของ Edit Bonus Edit Bonus ผมก็เอาอันนี้เลยนะครับ การน้ำการไฟเพิ่มอีก 15% ให้มันทนไปเลยนะครับระยะยิงไม่เป็นไรช่างมันจริงๆคือระยะยิงแค่นี้ก็ถือว่าไกลแล้วล่ะสำหรับผมนะผมถือว่าไกลมากแล้ว เพิ่มอีก 4% นี่มันเพิ่มไปอีกเก่งๆก็คือแค่เฉียด14กิโล นะครับโอเคสำหรับผู้การผมเอาผู้การไอว่ามาใช้ซึ่งมันก็คือเป็นผู้การจำไม่ได้ว่าเป็นผู้การเดียวกันกับมิซูรี่หรือเปล่าจำไม่ได้นะ มันก็จะมีแถว11อ่ะไม่ใช่แถว11แถว9ที่ผมอัพผิดแถว9ผมต้องการอันนี้พอดีผมอัพผิดไปนะครับ กับแถว8เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอันแรกก็ได้นะครับแถว8เปลี่ยนเป็นอันแรกก็ได้ เนาะแต่อันนี้คือมันเน้นสนุกตอนเข้าไปชาร์จนะครับโอเค ส่วนแถว12แถว12ส่วนใหญ่ผมจะอัพ อันสุดท้ายเลยสำหรับลำนี้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นพอ แถว11นี่ผมแนะนำอันนี้จริงๆนะครับเพราะว่าลำเนี้ยเท่าที่ผมลองเท่าที่อัพมาแล้วลองไปยิงอ่ะคือมันยิงแรงขึ้นเยอะมากเลย ระดับที่แบบว่าเจาะโอกาสติดซีเดนสูงมากขึ้น นะครับ โอเคถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าใครเล่นคล่องแล้วซื้อลายพรางถาวรให้มันด้วยเรือมันจะสวยมากแล้วก็ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวคือเรือมันจะค่อนข้างดีเลยล่ะ นะครับในระดับ tier 7ถามว่าลำนี้ถ้ามันไปสู้กับอาชิตกะที่ผมเคยลงเผื่อใครไม่รู้ว่าอาชิตกะคือลำไหนคือลำเนี้ยผมเทียบว่าสองระหว่างลำนี้กับ อาชิตกะใครน่าเล่นกว่ากันผมบอกเลยนะครับว่าลำเนี้ยจริงๆน่าเล่นกว่าอาชิตกะ พอสมควร พอสมควรนะครับ พอสมควรเลยสำหรับลำนี้ทีนี้ผมลืมให้ดูในส่วนของส่วนเสริมเรือ ส่วนเสริมเรือที่ให้มาที่เสริมมาก็มีแค่เริ่มเพิ่มแม่นขั้น1 3อันนะครับ มีแค่นี้แหละนะครับ มีแค่นี้เลย <laughs> โอเค ส่วนอันนี้ผมยังทำไม่เสร็จ อันนี้มันเพิ่งมาใหม่เป็น Battle Honour นะครับ อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามันจะมีในส่วนของ Battle Honour ขึ้นมาด้วย นะครับ ทีนี้ก็ไปดูวิธีการเล่นกันดีกว่านะครับ ว่าเล่นลำนี้จะเล่นยังไงดี เล่นยังไงให้มันสนุกนะครับสำหรับลำนี้ก็เป็นส่วนอันนี้ก็คือถือว่าเป็นคลิปแนะนำเรือลำนี้ไปด้วยในตัวนะครับสำหรับคนที่กลับมาเล่น ใหม่กลับมาเล่นแล้วได้เรือลำนี้เนาะเผื่อบางคนงงว่าจะเล่นลำนี้จะเล่นลำนี้ยังไงดีนะครับไปชมกันเลยดีกว่าครับ
Battle starts.
Capture Area C.
Capture Area A.
Affirmative.
Our team captured the area. Enemy team captured the area. Our team captured the area. Enemy target spotted. Target locked.
Defend Area C.
Precise aim activated. Enemy torpedo spotted. Enemy heavily damaged.
Capture Area B.
Our team captured the area. Torpedoes! Good job! SOS! Affirmative! Enemy team captured the area. Precise aim activated. Destroyed an enemy ship. Our team captured the area. Target penetrated. The ship is on fire!
Nice shot! We hit the enemy! Our team is about to win. We're hit! Our team captured the area. Target hit!
Battle starts.
Enemy target spotted. Enemy aircraft incoming!
We hit the enemy! Good job! Nice shot! We destroyed an enemy ship. Enemy aircraft incoming!
Enemy ship destroyed. Precise aim activated. We're hit! Enemy aircraft incoming! We're under attack! The situation is under control.
Capture the enemy base.
Target hit! We're under attack! Nice shot! The ship is on fire! We're hit! We hit the enemy! We're hit! Destroyed an enemy ship.
Capture the enemy base.
Capture the enemy base.
Our team is about to win.
Capture the enemy base.